ฮิวมาแล้วโดนงูอ่ะ
เออไอ้เฮียนี่อีกแก
Time to win this one.
มีไปดีพาร์ค ไม่ได้กูเหมือนเดิมแน่เลย
ไอ้เหี้ยเล่นล็อกเก็ตมันไม่กดคลิกขวาค้างไอ้เหี้ย กูจะบ้า
My Odachi is sharp.
แล้วก็ no healing ไงตี
Is sharper.
<laughs> แล้วก็ no healing
ไอ้เหี้ยเล่นแคมบิดนี่รัวๆเลยไอ้เหี้ยอ้าวอ้วอ้วไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงวะไอ้เหี้ย
ต้อง ต้องไปดูวิลต้องไปดูวิลเลจปอต่อไอ้วิลเลจแกบิดแม่ง
มึง มึงต้องเห็นมุมมองตอนตอนที่กูเล่นสตาร์ลอดอ่ะกูล้วงกูล้วงฝั่งนู้นจะตายหลายรอบแล้วแล้ว นั่นแหละ แล้วกูก็ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยบอกอ้อเหี้ย
Hmm. It appears some timelines feature a very
จังหวะที่กูกำลังล้วงเขาอะกูได้ยินปออ้อตายอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
different version of me. You're
Thirty seconds before you attack.
อืม
Get ready.
เฮ้ยไอ้นี่มันซื้อ skin ใหม่ฟีนิกซ์ว่ะ
You are.
กูว่ามี
My Odachi is sharp. Mine.
อ่า
skin มันอยู่ในร้านค้าถาวรอ่ะกูเลยไม่กด มันไม่ limited อืม skin มันกับ skin อดัมมันอยู่ในร้านค้าถาวร
แล้วดำ
The battle starts in five,
ไม่ทันอะไรแย่
มันไม่
four,
ไม่ใช่ skin limited
ถือว่าสวยๆแล้วกัน
two, one.
ให้คะแนนสวยๆ
Opportunity for combat. We must deliver this core to save the island.
โอ้ยเฮียโดนเฮียมาจับ คลุม
Back to the ocean's
โอ้ยโอ้ย
That's better. Healing magic. Lovely. You're mine.
โอ้โห เรียบร้อยไอ้สัตว์ ตายไอ้เหี้ย
Why would I need healing?
เออพลาดอย่างเงี้ย
I have reawakened. Step aside.
เฮียเซนต้องยอมตายทีสัตว์ สามไม่ฮิวเท่าชีวิตอ่ะ
เฮล่ามันจะตาย
Yokai of the sea.
ก็มันเฮล่าเนมอร์เนี่ยว่ะ
What a difference.
You're halfway there.
โอ้มันเฮล่าเนมอร์แล้ว
Here they come now.
เรามีโลกิ เฮียเจ็บไปผมให้แม่งรัวๆกูบอกเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
I am barely harmed. Find that soul.
Double K O!
Reborn once more. Step aside.
I am Asgard's might!
โอ้ยโดนจับโอ้ยเฮีย
Bring on the chaos! Watch me soar! Step aside. This landscape deserves our protection.
โอ้ยมีฮิ ว
You're mine.
ไปพอย
โอเค ก๊อปกูไอ้เหี้ย
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
จริงๆตานี้ ก็ฟินิกซ์ก็ดีอยู่เนี่ย ฟินิกซ์เคาน์เตอร์ทั้งเฮล่าทั้งนี่เลยทั้งเจ็บเลยเนี่ย
ฮะ
That's better.
เบอร์เขาเธอไม่ทำเขาเหลือยี่ เดินไป ไปที่ไม่รู้
ข้างบนเกียร์ในมอยสัส
เอาเข้าได้เถอะเดี๋ยวลงไปเถอะ
Anyone willing to help?
กูจะตายเป็นต้อง ในตาเดียวเหลือนะ เบอร์มันคือกีตาร์
อะไร
And so your story ends.
ไอ้เรื่องเถอะ
เกมบิด
ไปไหนจ๊ะ
Three.
วู้
You're halfway there. Keep going.
ตายเหี้ย
I needed that.
จะปีเลย
ตายอุ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วเหี้ย
Here's this life.
เออ
อ้วนไล่หนีอะ
โดนเกมบิดเดวโฟ
I have reawakened. You're mine.
ไอ้เหี้ยมาแม่งรอจับล็อกคอกูอะติจะบอกให้ เจ็บ
เพื่อไปประทับเนี่ย
What a difference.
เจ็บอยู่ในห้อง
Get that vehicle moving again!
Farewell. 逃がさないわよ。
เหี้ยคุณอม
เรื่อง
นี่เจ็บจะตายแล้วแบบ
ลมได้ปะ
อมอะไรอมอะไรใครอยู่ไหน
The enemy has arrived. We must deliver this corpse to the island. 逃がさないわよ。
ปีห้าเสียอยู่แล้วมึงไป
さようなら。
ทำเหี้ยอะไรในห้องนี้เต็มเลยอะ
มันโดนกูไล่อ่ะอุ้ยเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยเฮล่าไอ้สัตว์ เอาแล้วฟินิกซ์เปลี่ยนตัวเหรอ
เอาเสือไม่ได้ไปต้องอะไรกัน โอ้แล้วมันก็ต้องเยี่ยม ไม่หมายเขาก็น่าเธอหรือ
You're mine.
ฟินิกซ์มันเปลี่ยนตัวเถอะ
ก็คือเดียวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
A strange mystical object.
อุ้ยอะไรไปเหนือ
What am I?
โอ้ยเหี้ยมูนไนท์ไม่ใช่ไม่ใช่มูนไนท์เหี้ยเนมอ
เนี่ยมองมันไดอยู่ข้างหลังนะ
ฆ่าฆ่า
I have reawakened.
โดนปลาบึกแม่งหน้าหีมาก
Step aside.
โอคิวดัดมันก็
The vehicle reached a checkpoint. Keep up
โอ้งั้นเราไปทีวิธีไปเหอะเดี๋ยวได้ไปเนี่ยวะ
You're mine.
Leave them to Khonshu!
เดี๋ยวมาละ
Who could fight a god?
ไอ้นี่
เกียร์เฮลานะมึงนะไอ้สัตว์มึงจะไปไหนฮะมึงจะไปไหน
โอ้ยแล้ว
เออไม่มีความฟอร์สเออ
โอ้ยเลยเล็กไอ้คนนั้น
เรื่องสามซับแล้วติ
เดี๋ยว
You're mine. Minion souls are mine.
มันสามซับหรอก
Farewell. You're
โอ้ยเหี้ยโดนปลาบึกแม่งฮะ
เวอร์ เกิดอะไรที่นั้นเหรอเธอไม่แบบ
สัตว์เอ้ย
แล้วมึงมีเพื่อนกันพูดนั่นเหรอ
อุ๊ย
ยากจัดเลย โอเค
หมดแล้วแล้วเมื่อกี้ เนี่ยแบบมีแบบเรื่องจริงเรื่องจริงแน่วะ
I don't give up so
เชี่ยไม่ตายสัตว์ ทำแม่งกันเนมออย่างดีเฮีย
แล้ว มึงเป็นมึงว่า
逃がさないわよ。
ตายที่ไอ้เฮียแม่ง
End.
หนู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 
Split your wings.
ตาย ตายตัว
ไอ้ที่เลย
Step aside.
ไม่ตายวะ
I am Asgard's might!
โอ้ยโดนไอ้เฮียนี่จับอีกแล้วไอ้สัตว์เอ็มมาทุกรอบเลย เวลากูมันตีเสร็จแม่งแม่งจะเตรียมเตรียมจับกู
Step aside.
อู้ตอนรักแรงไม่ได้
Your goddess is suffering.
อุ้ยฟิวมาในที่กันนะเหรอ
ตาย
What a difference. A little help, please.
ไม่ใช่ แต่ว่าคือเรื่องเราเรื่องเราเป็นตัว
กูมาแล้วโดนนักกรรมกล้วยครับ
Someone's messing with my head. On a fold.
I have reawakened. You're mine.
เรื่องเลย เป็นไงเลยเดี๋ยวไปหาย
มันเป็นตัวโล่สองตัวตอนเนี้ย
มึงจะขอนะตอนนี้
What a difference.
เออบนรถไอ้อยู่ที่
เหี้ยเจ็บไอ้สัตว์ กูเกี่ยวให้เหี้ยเจ็บก่อน นี่ไม่ทอฟอร์ด
มันไม่ใช่ที่ไม่ได้เลย
Step aside. Sayonara.
ด้วยกันเลย ยัง
I am Asgard's might!
อ๋อเปิดได้อยู่ตัว
By the
โอ้โดนอาการมาตัวอีกแล้วเฮีย
ไม่เป็นไรซ้ำไม่ตาย
อย่าทำสู้กู โอเค <coughs> เจ็บ
ยังไม่ตายวะไอ้สัส
What a difference. Step aside. Out of sight.
Only sixty seconds left.
ใครเอาใครเอา
เกมบีจะตายแล้ว กูฆ่าเกมบีเอง
อย่างนี้
ตาย
เกมบีจะตายแล้วเกมบีตาย
มันไม่ตาย
เดี๋ยวกูจัดการไอ้นี่ให้กูจัดการสเตนให้
โอ้ ตายเอ็มม่าตาย
เดี๋ยว
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวแค่เขานี่
เก่งในแค่สัตว์เก่งในแค่คิวอยู่ข้างในไซส์แค่นั้นแหละ
หลังๆกูตาย
วิ่งมาเลย
โดนแม่งสามซ้ำแล้วแม่งลวงยากชิบหายเลยแก
อืม
คือทางก็ดาวเพื่อ
ตัวพวกเงี้ยนี่แม่ง
แล้วทีมเนี่ยทีม